ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูล ผู้ช่วยอธิการบดี และประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิต พร้อมด้วยนางสาวทัศนีสุขแสง ผู้ช่วยทันตแพทย์ผู้เสียหาย ได้เข้ายื่นหนังสือร้องเรียนถึงพลตำรวจโทวรวัฒน์วัดกองบัญชา ผู้บังคับการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หลังถูกแก๊งมิจฉาชีพได้นำรูปภาพไปแอบอ้าง เป็นผู้จัดการทางการเงิน หลอกเหยื่อให้โอนเงิน อ้างว่าทำงานผ่านโซเชียลเพื่อหารายได้เสริม โดยมีพลตำรวจตรีชูศักดิ์ขนานนิต ผู้บังคับการตรวจสอบและวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยี เป็นตัวแทนเข้ารับหนังสือ โดยอาจารย์กฤษณพงศ์กล่าวว่าที่มายื่นหนังสือในวันนี้ เพราะได้รับแจ้งจากผู้เสียหายว่าถูกหลอกโอนเงิน โดยมีการนำภาพของตนเองไปตัดต่อตั้งเป็นโปรไฟล์ไลน์แอบอ้างเป็นผู้จัดการทางการเงินของยี่ห้อโทรศัพท์มือถือยี่ห้อหนึ่ง เพื่อหลอกให้ผู้เสียหายมาร่วมลงทุน โฆษณาสินค้า ซึ่งผู้เสียหายระบุว่าตอนแรกกดลิงก์จาก Facebook จากนั้นเมื่อกดเข้าไปแล้วก็ถูกดึงเข้ากรุ๊ปไลน์ซึ่งพบว่ามีสมาชิกในกรุ๊ปกว่า 200 คน ในกรุ๊ปนั้นมีการชักชวนกันลงทุน ตอนนี้มีผู้ถูกหลอกไปแล้ว 7-8 คน สูญเงินไปกว่าครึ่งล้านบาท วันนี้จึงได้มาแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด ด้านนางสาวทัศนีผู้เสียหาย บอกว่าตนเห็นโฆษณาสินค้าบน Facebook เด้งขึ้นมาระหว่างดูวิดีโอสั้น ซึ่งเป็นลิงก์เว็บไซต์มือถือยี่ห้อหนึ่ง ตนจึงคลิกเข้าไป แต่เมื่อเข้าไปไปเชื่อมกับกรุ๊ปไลน์และก็มีการชักชวนให้ลงทุน เป็นการลงทุนเกี่ยวกับสินค้ามือถือยี่ห้อหนึ่ง เข้าเว็บค้างไว้ 5 นาที จะมีค่าคอมมิชชั่นเข้ามา ลงทุนไปรอบแรก 200 บาทได้คอมมิชชั่นกลับมา 90 บาท รอบ 1-2 เงินเข้าบัญชี รอบ 3 จะมีการชักชวนให้ลงทุนหนักขึ้น ซึ่งตนโอนเงินไปทั้งหมด 5 ครั้ง เสียเงินไปเกือบ 80,000 บาท โดยในกลุ่มจะมีผู้หญิงที่แอบอ้างเป็นเจ้าของมือถือดัง 2 คน และอ้างว่าเป็นอาจารย์กฤษณพงศ์อีก 1 คน ตนพยายามขอเงินคืน แต่ถูกอ้างว่าคิดค่าขนส่ง ซึ่งจะต้องโอนเงินมาเพิ่มถึงจะได้เงินคืน ด้านพันตำรวจเอกชูศักดิ์ขนานิตผู้บังคับการกองบังคับการตรวจสอบและวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยี กล่าวว่าจากนี้จะทำการสอบสวนผู้เสียหายและอาจารย์ เพื่อจะขยายผลตรวจสอบว่ามีผู้เสียหายอีกหรือไม่ คดีในลักษณะนี้มีมากเป็นอันดับที่ 2 ซึ่งอันดับ 1 ก็คือการหลอกขายสินค้า และอันดับ 2 เป็นการหลอกทำงานออนไลน์ พร้อมกับได้ฝากเตือนให้ตรวจสอบตัวตนของบริษัท หรือผู้จะให้โอนให้อย่างละเอียดอย่าหลงเชื่อลิงก์ในลักษณะนี้
ตอนแรกอะยังไม่ได้รู้หรอกค่ะ เพราะว่าเขาเหมือนแบบว่าส่งให้มันเป็นตัวละครสุดท้ายแล้ว ใช่ เพราะว่าเราไม่ได้ชำระยอด 81,000ใช่ค่ะแล้วเขาเลยบอกว่าส่งลิงก์ไลน์เนี่ยมาค่ะ บอกว่าให้ติดต่อ CEO การเงินเพื่อชำระเงิน ใช่ค่ะ คือท้ายสุด
แต่ว่าในช่วงแรกการลงทุน
รูป ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือแชท
ในช่วงแรกของการลงทุนนะคะไม่มีลิงก์ไลน์ของอาจารย์ขึ้นมาใช่ไหมในช่วงแรกที่ว่า
ค่ะ
อันนี้เป็นหน้าเหมือนที่ผมกำลังคุยกับผู้เสียหายอยู่
กด เติมเอาเงินเข้าไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ในช่วงแรกไม่มี
ไม่มีไม่มีนี่คือตอนท้ายสุดเลยที่เขาให้ชำระยอด 81,000เขาบอกให้ติดต่อ CEO ทางการเงิน ใช่ค่ะ เพื่อที่จะชำระยอดนี้ ถึงจะถอนเงินออกมาได้
เท่าที่สอบถามผู้เสียหายเบื้องต้นนะครับก็บอกว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นส่วนตัวเองเนี่ยประมาณ 80,000 วันนั้นที่มีการโอน แต่เขาเห็นในกลุ่มไลน์นั้นเนี่ยมีผู้เสียหายอีกหลายคนที่มีการโอน ประมาณ 6-7 คนที่มีการโอนณวันนั้นช่วงเวลานั้นเนี่ยคนละประมาณเนี่ยครับประมาณ 80,000 เศษๆนั่นหมายความว่าณช่วงเวลานั้น ก็ประมาณครึ่งล้านนะครับ และในกลุ่มไลน์ประมาณ200 คน นั่นหมายความว่าน่าจะมีหลายคนที่โดนทำนองเดียวกัน ประเด็นต่อมาคือเวลามีการโอนไปแล้วเขาเริ่มมีการตัดออกจากกลุ่มนะครับเริ่มคัดคนที่โอนเงินแล้วเนี่ยคัดออกจากกลุ่มไลน์อันนี้ตัวผมเองก็เป็นผู้เสียหายด้วยเพราะว่ามีการนำภาพของเราไปตัดต่อแล้วก็ปลอมแปลงเป็นบุคคลอีกคนหนึ่ง แล้วไปใช้ในการหลอกลวงผู้เสียหายผมก็ถามว่า แล้วทำไมไม่รู้สึกเอะใจหรือว่าไม่รู้สึกแปลกใจเขาบอกว่าพอได้เห็นภาพแล้วเนี่ยเห็นหน้าผมแล้วบอกเขาบอกรู้สึกคุ้นเขาก็เลยเหมือนกับ เชื่อถืออะไรประมาณนี้แล้วก็เลยโอนไป เราก็แปลกใจว่าทำไมเขาไม่ได้ตรวจสอบเลยนะครับ แต่คนที่แจ้งมาทาง inbox มาหาผมทางแฟนเพจก็คือน้องสาวของผู้เสียหายนะครับเราก็เลยไปดูข้อมูลต่างๆก็รู้ว่า ไม่ใช่เป็นการตัวตนของเราแล้วเป็นตอนแรกเห็นผู้เสียหายแจ้งว่าเขาโฆษณาทาง Facebook ก่อนนะครับว่าให้ ให้กดลิงก์ตามนี้แล้วจะมีการชักชวนร่วมลงทุนมีผลตอบแทนกับผลกำไรดีประมาณนี้ครับแล้วเวลากดเข้าไปก็จะลิงก์เข้าไปในกลุ่มไลน์พวกให้การ ใช่ครับ หลังจากนั้นกลุ่มไลน์นั้นก็ จะมีรูปให้กดคุยกับ CEO โดยตรงผู้บริหารนะครับในนั้นเนี่ยกดเข้าไปจะเป็นรูปหน้าผมแล้วเป็นผมมาคุย
จากที่สอบถามก็เป็นคดีหลอกทำ ภารกิจหรือหลอกทำกิจกรรมออนไลน์นะครับ เพื่อหารายได้ ซึ่งเป็นการจากที่เรารับแจ้งทั้งหมดเนี่ย ในรอบปีที่ผ่านมา ก็จะเป็นคดีที่เกิดขึ้นมากเป็นอันดับสองนะครับ เป็นคดีที่เกิดมากเป็นอันดับสองของการเกิดคดีออนไลน์ทั้งหมดนะครับ โดยอันดับหนึ่งก็คือประเภทหลอกขายสินค้า อันดับสองเนี่ยก็จะเป็นพวกหลอกทำงานออนไลน์ เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดนะฮะคนก็อยาก สร้างรายได้จากการทำงานออนไลน์นะครับ แล้วก็เห็นเน็ตไอดอลต่างๆที่เขาทำงานออนไลน์แล้วก็มีรายได้ ก็คนก็ไปเชื่อ คนร้ายซึ่งได้ใช้วิธีทาง ออนไลน์เนี่ยในการหลอกลวงนะครับ โดยนำรูปผู้มีชื่อเสียงในสังคมหรือบริษัทอย่างเคสนี้ก็เอารูปของบริษัทหัวเว่ยมาอ้างบริษัทหัวเว่ยและนำรูปท่านอาจารย์ซึ่งเป็นอาจารย์ที่สอนแล้วก็มีนักเรียน นิสิตนักศึกษาเป็นลูกศิษย์จำนวนมากนะครับมาอ้างเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือนะครับ ก็ อยากจะเตือนประชาชนให้รับรู้ว่าการทำงานออนไลน์จริงๆเนี่ย ก่อนที่จะทำนะครับ เงินยังอยู่กับเรา ถ้าเราโอนเงินไปให้เขาแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้คืน ถ้าเราไม่รู้จักตัวตนเขาจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างยากที่จะได้เงินคืนนะครับ เวลาลงน้อยๆลง100 200เนี่ยเขาจะโอนเงินกลับมาให้ แต่เวลาลงเยอะๆขึ้นเนี่ยเขาก็จะอ้างเหตุต่างๆ เหมือนเมื่อสักครู่ที่ผู้เสียหายเล่าให้ฟัง
ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนายสุภชัยทิพย์สิทธิ์ทนายความของนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือน็อตกองสลากพลัดได้เดินทางมาเพื่อเข้าร่วมฟังคำไต่สวนของศาลอาญากรณีคำร้องฉุกเฉินขอให้ปิดแพลตฟอร์มกองสลากพลัดจนกว่าคดีจะถึงที่สุด โดยทนายสุภชัยกล่าวว่าวันนี้ตนเดินทางมาเป็นผู้คัดค้านคำร้องของกระทรวงโดยย้ำว่าก่อนหน้านี้ที่ทางกองสลากพลัดได้เลื่อนนัดพิจารณาไต่สวนของศาลในการปิดเว็บไซต์เป็นวันที่ 26 มีนาคมไม่ได้เป็นการประวิงคดีแต่อย่างใดแต่จากการตรวจสำนวนที่ผ่านมาตัวผู้ร้องคือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นผู้นำพยานเข้าสืบทั้งหมด 7 ปากเพียงฝ่ายเดียวซึ่งฝ่ายจำเลยไม่ได้นำพยานเข้าสืบจึงทำได้แต่เพียงถามค้านไปตามขั้นตอนกระบวนการฉะนั้นการที่มีข่าวออกไปว่าทางทนายจำเลยประวิงคดีนั้นไม่ถูกต้องและไม่เป็นธรรมเนื่องจากฝั่งผู้ร้องเป็นฝ่ายที่นำพยานเข้าสืบฝ่ายเดียวส่วนในนัดต่อไปวันที่ 26 มีนาคมจะเป็นวันที่ฝ่ายตนจะนำพยานฝ่ายผู้คัดค้านเข้าสืบ แต่วันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมา ทางผู้ร้องได้กลับมายื่นคำร้องอีกฉบับหนึ่ง เป็นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว ขอปิดแพลตฟอร์มกองสลากพลัสไปก่อน ในระหว่างการพิจารณาคดี ซึ่งขัดกับข้อเท็จจริง เนื่องจากว่าทางน็อตได้ประกาศปิดเว็บไซต์ไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 31 มกราคม ส่วนการที่กองสลากพลัสจะกลับมาเปิดได้อีกหรือไม่ ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินคดี และผู้บริหารก็คือน็อตอยู่ในฐานะผู้ต้องหา จึงต้องเคลียร์คดีให้เสร็จก่อน หลังจากนี้อยู่ที่การพิจารณาของศาลว่าจะเห็นชอบให้กลับมาเปิดได้อีกหรือไม่ เบื้องต้นทางฝั่งผู้ร้องหรือกระทรวง DES ให้เหตุผลว่าก่อนหน้านี้ทางกระทรวงได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งปิดเว็บของกองสลากพลัสไปตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2565 และมีการเลื่อนการไต่สวนพิจารณาคำร้องดังกล่าว เนื่องจากฝั่งผู้คัดค้านหรือน็อตกองสลากพลัสเป็นผู้ขอเลื่อน ซึ่งศาลอาญาได้นัดพิจารณาไต่สวนคำร้องให้ปิดเว็บไซต์ในวันที่ 26 มีนาคม 2566 แต่ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวก่อนถึงวันนัดพิจารณาไต่สวน ปรากฏพฤติการว่าที่ผ่านมากองสลากพลัสยังคงเปิดแพลตฟอร์มขายสลากกินแบ่งอย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดความเสียหาย จึงยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวต่อศาลอาญาให้ดำเนินการปิดเว็บไซต์ไปก่อน จนกว่าการไต่สวนคำร้องขอให้ปิดเว็บไซต์จะถึงที่สุด ด้านฝั่งผู้คัดค้านหรือฝั่งน็อตกองสลากพลัสให้เหตุผลว่าทางผู้ให้บริการกองสลากพลัสได้ดำเนินการระงับการขายผ่านออนไลน์ตั้งแต่งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ จึงเห็นว่าไม่มีเหตุผลในการยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวให้ปิดเว็บไซต์จนกว่าคดีจะถึงที่สุด
เรื่องที่เลื่อนมาใช่ไหมครับ ครับที่เลื่อนมาเนี่ยไม่ได้เป็นการประวิงคดีหรืออะไรนะครับ เนื่องจากว่า ให้ไปตรวจถ้าเกิดตรวจสำนวนเนี่ยจะเห็นว่าและเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตัวผู้ร้องนะครับ หรือกระทรวงเนี่ยเองอ่ะเป็นผู้นำพยานเข้าสืบ ทั้งหมดเนี่ย7 ปาก ซึ่งผมเนี่ยยังไม่ได้นำพยานเข้าสืบเลยนะครับ ผมก็ซักค้านไปตามขั้นตอนกระบวนการตามสิทธิ์ ที่ทางผมต้องมีนะครับ ทางผู้คัดค้านต้องมีนะครับ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการที่ข่าวออกไปว่าทางผมประวิงคดีหรือยื้อไม่ให้มีการตัดสินนะครับ อันนี้ผมว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ ไม่เป็นธรรมกับทางผมด้วยนะครับ เนื่องจากว่า ฝ่ายตัวผู้ร้องเองเป็นคนเอาพยานเข้าสืบนะครับ ผมก็ซักค้านไปตามคำถามที่ผมต้องถามนะครับ ส่วน นัดต่อไปนะครับเมื่อวันที่ 6 มีนา ซึ่งเป็นนั้นคือจะเป็นวันที่ผมนำพยานฝ่ายผู้คัดค้านเข้าสืบนะครับ แต่วันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยทางผู้ร้องนะครับ ได้กลับมายื่นคำร้องอีกฉบับหนึ่ง ชื่อคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวขอปิด ก่อนในระหว่างที่การพิจารณาคดี
ไม่เป็นไรเขาไม่ให้ไลฟ์สาร
ซึ่งก็ขัดกับข้อเท็จจริงอีก เนื่องจากว่าคุณน็อตเนี่ยได้ประกาศปิดเว็บไซต์ไปตั้งแต่วันที่
โอเค
31 แล้ว ซึ่งวันนี้แทบจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีการไต่สวนอะไรด้วยซ้ำนะครับ
อืม
ตอนนี้เหมือนคุณน็อตก็เหมือนรู้สึกมันโดนรังแกนะครับแม้กระทั่งว่าพนักงานสอบสวนทั่วประเทศที่เรียกเขาไปนะครับ อันนี้ก็ในคดีนี้ก็เหมือนกันนะครับ พนักงานสอบสวนเรียกไปทั่วประเทศเนี่ย ก็ขัดกับกฎหมายอีกเหมือนกันนะครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ DSI ได้รับคดีไว้พิจารณาเป็นคดีหมายเลข 6/2566 ซึ่งสอบสวนการซื้อขายสลาก ทุกครั้งทุกฉบับ ทุก transaction นะเพราะฉะนั้นคดีที่เหล่าพนักงานสอบสวนนะครับ ได้รวบรวมแล้วก็ ออกหมายเรียกกันมาเนี่ยนะครับ ผมว่ามันไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ
อืม
ซึ่งพนักงานสอบสวนเหล่านี้เนี่ย ต้องส่งสำนวนมาที่ DSI
อืม
นะครับ ถ้าเกิดไปอ่านข้อบังคับเกี่ยวกับการร่วมมือของหน่วยงานรัฐนะครับ พนักงานสอบสวนนี้ต้องส่งสำนวนให้ DSI ภายใน 15 วันเลย
อืม
นะครับ ไม่งั้นก็จะมีบทลงโทษนะครับ ก็ต้องดูต่อไปว่าพนักงานสอบสวนทั่วประเทศจะว่ายังไงนะครับ
อืม วัน
ก็ต้องวันนี้ผู้ร้องเขายื่นขอคุ้มครองชั่วคราว ผมก็จะบอกว่ามันไม่มีเหตุคุ้มครองชั่วคราวแล้ว เนื่องจากว่าเราปิดไปแล้วนะครับ คือเหตุฉุกเฉินเนี่ย โอเค ดุลพินิจของผู้ร้องว่าฉุกเฉินต้องยื่นขอคุ้มครองฉุกเฉิน
อืม อืม
ให้ปิดชั่วคราวไว้ก่อน แต่ในวันนี้
ครับ
ผมบอกว่าเราปิดไปแล้ว ไม่รู้จะยื่นทำไมนะครับ
อืม
อย่างหนึ่งอย่างเช่น DSI หรือพนักงานสอบสวนทั่วประเทศหรือ DE เนี่ยผมว่าเป็นหน่วยงานรัฐเหมือนกันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่คุยกัน
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็เพียงแค่ลุมถึง ทางผู้คัดค้านนะครับ
อืมคุณ
ผมว่ามันไม่ยุติธรรม
เออได้คุยกับคุณน็อตบ้างไหมครับว่าคุณน็อตมีความกังวลไหมเรื่องนี้
น็อตไม่มีความกังวลเลยครับ
อืม
เพราะว่าวันนี้นะเราก็ปิดประกาศปิดไปแล้วนะครับทุกนักข่าวสื่อมวลชนทุกท่านก็น่าจะทราบนะครับ ว่าประกาศปิดไปแล้ว แล้วก็ปิดแล้วจริง ๆ ด้วยนะครับ ไม่มีการรับซื้อสลากไม่มีการประกอบกิจการแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะต้องมายื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวทำไมนะครับ
อืม
นายณรงค์ฤทธิ์เพชรรัตน์เดินทางเข้าร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือกับนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดหลังจากถูกสุนัขพันธุ์ไทยกัดเข้าที่ขาขณะที่ออกมาซื้อของภายในซอยนวมินทร์ 42 เขตบึงกุ่มกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งสุนัขตัวดังกล่าวเป็นสุนัขที่อยู่ในบ้านพักของข้าราชการระดับสูงท่านหนึ่งของสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลค่าฉีดยากันพิษสุนัขบ้าไปกว่า 25,000 บาทแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครออกมารับผิดชอบ โดยนายณรงค์ฤทธิ์กล่าวว่าวันเกิดเหตุ ตนพร้อมกับภรรยาได้ขับรถจักรยานยนต์ออกมาซื้อกับข้าวภายในซอยดังกล่าว ระหว่างขับรถกลับมีสุนัขตัวหนึ่งวิ่งเข้ามากัดที่ขา ตนเองเห็นสุนัขตัวดังกล่าวมีปลอกคอ จึงนำโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูปเอาไว้ และไปถามแม่ค้าในพื้นที่ จากการสอบถามก็พบว่าสุนัขตัวดังกล่าว อยู่ในบ้านพักของรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่ง จึงได้เดินทางไปที่บ้านหลังดังกล่าว และได้พบกับเจ้าของบ้าน ซึ่งเป็นข้าราชการระดับสูง ตนได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง แต่เจ้าของสุนัขตัวดังกล่าว บอกว่าจะขอจ่ายค่ารักษาพยาบาลเพียงแค่ครึ่งเดียว เพราะเชื่อว่าตนน่าจะต้องไปรังแกสุนัขก่อน เพราะสุนัขตัวดังกล่าวไม่เคยกัดใคร ตนจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความที่สน.บึงกุ่ม และต่อมาได้มีคนรับใช้ของบ้านหลังดังกล่าว มาแสดงตนว่าเป็นเจ้าของสุนัข ซึ่งตนได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ และได้มอบคลิปให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้ว แต่ก็ยังไม่มีการรับผิดชอบแต่อย่างใด จึงต้องมาขอความช่วยเหลือจากเพจสายไหมต้องรอด ให้ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน ด้านนายเอกภพกล่าวว่าการเลี้ยงสุนัขพันธุ์ไทยตัวใหญ่ ซึ่งมีความดุจะต้องดูแลให้ดี หากปล่อยให้ออกมานอกบ้าน หากมากัดชาวบ้าน เจ้าของก็จะต้องถูกดำเนินคดี ต้องเยียวยาผู้เสียหาย เรื่องนี้ต้องขอให้ทางพนักงานสอบสวนสน.บึงกุ่มดำเนินคดีให้เด็ดขาด สอบให้แน่ชัดว่าใครเป็นเจ้าของสุนัข และฝากถึงเจ้าของสุนัขจะต้องดูแลให้ดี ไม่ควรปล่อยออกมานอกบ้าน
ซึ่งระหว่างที่ผมนั่งรอแฟนอยู่มอเตอร์ไซค์เนี่ย แล้วแฟนผมก็ไปซื้อของ พอได้ของอาหารมา สุนัขตัวนั้นก็เดินตามมา
ครับ
ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไร เพราะมันไม่ได้มีพิษมีภัย ดูทรงไม่มีพิษมีภัย ผมก็ยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นเพื่อจะสตาร์ทเท้า มันก็มากัด
อืมครับ
พอมากัดเสร็จปุ๊บ ตามคลิปวิดีโอเลยครับที่ผมมีให้ แล้วก็ผมก็ไปถ่ายรูปสุนัขตัวนั้น ไปสืบเสาะเองครับว่าเป็นสุนัขบ้านของใคร
ครับ
ตอนแรกยังไม่ทราบว่าเป็นบ้านของท่านรองปลัดสำนักนายกท่านหนึ่ง อันนี้ผมไม่ทราบเลย
ครับ
นะครับผมก็เลย ขอไปโรงพยาบาลก่อนละกัน แล้วค่อยมาหา จน 2 ทุ่ม ผมได้สืบเสาะและทราบว่า บ้านสุนัขตัวนี้อยู่ที่ไหน
ครับ
ผมเลยเข้าไป พอเข้าไปเสร็จปุ๊บ มีพ่อบ้านท่านเนี้ยออกมายอมรับว่าเขาเป็นเจ้าของสุนัข
อืม
เบื้องต้นที่คุยกันในคืนแรกเนี่ย เขาบอกผมว่าเดี๋ยวค่อยคุยวันรุ่งขึ้น ก็คือวันที่ 18 ที่จะต้องพูดคุยกัน แต่วันที่ 17 พอดีรองปลัดกลับมาพอดี ผมก็มีโอกาสได้คุยกับท่าน ท่านพูดแค่ว่า ต้องการรับผิดชอบผมแค่ครึ่งเดียวในใบบิลรักษาวันแรกที่ผมยื่นให้ดูก่อนเบื้องต้น
อืม ครับ
เนื่องจากผมต้องการเบิกวันต่อวันเพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นก้อนใหญ่ ถูกไหมครับ เขาบอกว่าต้องการรักษา ต้องการช่วยผมแค่ครึ่งเดียว
ทำไมเขารักษาครึ่งเดียวเพราะอะไรเราได้ถามเขาไหม
เขาคิดว่าผมไปทำลายหมาเขา
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ได้ทำร้ายเขาจึงให้ผมไปหาหลักฐานคือกล้องวงจรปิดมาซึ่งผมก็ไปติดต่อกับสำนักงานเขตบึงกุ่ม
อืม ครับ
เพื่อไปหาไฟล์วิดีโอกล้องทั้งหมด ที่อยู่ในบริเวณนั้นว่าผมไม่ได้ไปรังแกหมาเขา
ได้ไฟล์มาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ จริงๆครับผมไม่ได้รังแกหมาเขาหมาเขาเดินมาหาผมแล้วผมกำลังยกรถมอเตอร์ไซค์เพื่อสตาร์ทเท้ามันก็มากัด ไม่มีการเหยียบไม่มีการทับครับ
ทางเราได้ ส่งไฟล์ให้ทางเขาได้ดูนะครับ
ผมส่งไฟล์ให้ผู้กองครับ
น้องผู้เสียหายนะครับถูกสุนัขบ้านข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยกัดนะครับตั้งแต่วันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยตัวน้องเนี่ยต้องไปฉีดยาป้องกันพิษสุนัขบ้ามานะครับเพราะว่า น้องหมาที่มากัดเนี่ยไม่ได้มีใบการฉีดยาพิษสุนัขบ้ามาเลยนะครับแล้วก็ไปเสียค่ารักษาเนี่ย รวมแล้วเนี่ยใบเสร็จเนี่ยนะครับ 20,000 กว่าบาท ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ยังไม่ได้รับการเยียวยาใดๆจาก ทางเจ้าของบ้านเจ้าของ สุนัขเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็มา ร้องที่เพจสายไหมต้องรอดนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือคือเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องประสานไปที่ท่านผู้กำกับ ของสน.บึงกลุ่มนะครับดูว่าจะสามารถดำเนินการอย่างไรได้แล้วก็ต้องประชาสัมพันธ์ไปยังคนที่เลี้ยงน้องหมาทุกคนนะครับว่าการที่ปล่อยสุนัขของท่านเนี่ยออกมานอกบ้านแล้วมากัดคนอย่างเงี้ยมันมีความผิดตามกฎหมายนะครับจริงๆมันมีพรบหลายตัวที่ควบคุมเรื่องนี้นะเดี๋ยวคงต้องประสานไปที่สน.บึงกลุ่มเนี่ยถ้าท่านไม่ออกมารับผิดชอบนะครับซึ่งท่านเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ยต้องมีความรับผิดชอบมากกว่าประชาชนคนธรรมดาอยู่แล้วถ้าไม่ออกมารับผิดชอบเรื่องนี้เนี่ยก็คงต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องไป
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
นายรังสรรค์บุตรเมืองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือเปิดเผยว่าหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงเคลื่อนที่เร็วจังหวัดเชียงใหม่ได้ขึ้นบินปฏิบัติการเพื่อบรรเทาปัญหาหมอกควันและไฟป่าโดยใช้เครื่องบินเกษตรชนิดกาซ่าจำนวน2ลำบริเวณพื้นที่เป้าหมายพื้นที่ป่าไม้ดอยสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ป่าไม้ดอยพระบาทอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง พื้นที่ป่าไม้ดอยจระเข้อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย และพื้นที่ป่าไม้อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ รอยต่ออำเภอสามเงาจังหวัดตาก ซึ่งถือเป็นวันที่ 2 ในการบินปฏิบัติการลดผลกระทบจากภาวะหมอกควัน ไฟป่า PM 2.5 ที่มีค่าเกินมาตรฐานอย่างต่อเนื่อง โดยทำให้เกิดฝนตกในพื้นที่เป้าหมายทั้งจังหวัดลำปาง เชียงใหม่และลำพูน ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ นายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลสลากกาชาดการกุศล ประจำปี 2566 โดยมีทันตแพทย์หญิงสิริรัตน์สิริมาศ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ กรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดและหัวหน้าส่วนราชการร่วมในพิธี ตามที่เหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ได้จัดพิมพ์สลากกาชาดการกุศล จำหน่ายให้กับภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป เพื่อหารายได้ไว้ใช้ในกิจการสาธารณประโยชน์ของเหล่ากาชาดจังหวัดประจำปี 2566 และได้ดำเนินการออกรางวัลโดยวิธีการหมุนวงล้อ เมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมา ณ เวทีกลางในงานเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพ โดยของรางวัลประกอบด้วยรางวัลที่ 1 รถยนต์นิสสันคิก e-Power จำนวน 1 รางวัล มูลค่า 829,000 บาท รางวัลที่ 2 รถยนต์นิสสันอามิร่าจำนวน 1 รางวัล มูลค่า 565,000 บาท รางวัลที่ 3 รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i จำนวน 6 รางวัล รวมมูลค่า 324,000 บาท รางวัลที่ 4 สร้อยคอทองคำน้ำหนัก 2 สลึง จำนวน 10 รางวัล รวมมูลค่า 153,250 บาท รางวัลที่ 5 สร้อยคอทองคำน้ำหนัก 1 สลึง จำนวน 15 รางวัล รวมมูลค่า 118,695 บาท และรางวัลเลขท้าย พัดลมตั้งโต๊ะ 16 นิ้ว จำนวน 100 รางวัล รวมมูลค่า 68,000 บาท ทั้งนี้ผู้ถูกรางวัลสลากกาชาดการกุศล ประจำปี 2566 ได้มาติดต่อขอรับรางวัลบางส่วน สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์จึงได้จัดพิธีมอบรางวัลสลากกาชาดการกุศล ประจำปี 2566 โดยสำหรับรางวัลที่ 1 รถยนต์นิสสันคลิก e-Power ผู้โชคดีได้แก่นายกิติฉัตรสุวรรณวารี จากกรณีนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ประกาศกลางกองอำนวยการประกวดสุดยอดมะขามหวานเพชรบูรณ์พร้อมที่จะกินมะขามหวานเป็นราโช เพื่อสร้างความเข้าใจให้แก่ประชาชนและแก้ภาพลักษณ์เกี่ยวกับราขาวในเนื้อมะขามหวานที่สามารถกินได้ไม่มีโทษ ทั้งนี้ก่อนที่จะเริ่มการประมูลมะขามหวานนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาสนามชัยสกุลนักวิชาการได้กล่าวชี้แจงถึงเชื้อราที่พบในเนื้อมะขามหวานซึ่งคือราขาวหรือราน้ำตาลที่สามารถกินได้โดยที่ไม่มีผลเสียต่อร่างกายและมะขามหวานที่มีราขาวเหล่านี้จะมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย หลังจากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้หยิบมะขามหวานที่เป็นราขึ้นมารับประทานโชว์ต่อหน้าสื่อมวลชนและผู้ที่เข้าร่วมการประมูลโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์จิตนาสนามชัยสกุลและนายเทพเพียรมะลังนักวิชาการได้ร่วมทานมะขามหวานที่เป็นเชื้อราโชว์ด้วยเช่นเดียวกัน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยร่วมกับโรงพยาบาลศรีสังวรจัดกิจกรรมวันมะเร็งโลกณห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาสุโขทัย โดยมีนายแพทย์ปองพลวรปานินายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานเปิดงาน สืบเนื่องจากองค์การอนามัยโลกได้กำหนดให้วันที่ 4 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันมะเร็งโลกจังหวัดสุโขทัยภายใต้ความร่วมมือของคณะกรรมการระบบบริการสุขภาพสาขาโรคมะเร็งและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัย จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรมวันมะเร็งโลกโครงการสุโขทัยเซนเซอร์เดย์ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมการประกวดวาดภาพระบายสีวันมะเร็งโลกหัวข้อคนสุโขทัยมีสุขภาพดีห่างไกลโรคมะเร็งเพื่อเป็นสื่อกลางความรู้เรื่องโรคมะเร็งมะเร็งป้องกันได้5ทำห้ามไม่ทำห่างไกลโรคมะเร็งและ7สัญญาณอันตรายของโรคมะเร็งการจัดแสดงนิทรรศการให้ความรู้เรื่องโรคมะเร็งกิจกรรมสาธิตอาหารต้านมะเร็งสอนการตรวจเต้านมด้วยตนเองเพื่อป้องกันโรคมะเร็งเต้านมเกมตอบคำถามชิงรางวัลและให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงภัยร้ายจากโรคมะเร็งรวมถึงรณรงค์ให้ประชาชนหันมาใส่ใจสุขภาพของตนเองโดยมีประชาชนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมในกิจกรรมจำนวนมาก
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
ดูทีวีช่อง 13 สยามไทยทางมือถือ ชัดแจ๋วเลยครับ ชัดแจ๋วเลยกด 13 live tv com อ้าวอีกทีนะครับ 13 live tv com ดูมือถือได้เลย ชัดแจ๋วเลยอยู่ตรงไหนดูได้หมดเลย ไม่ใช่จะอยู่เฉพาะเมืองไทยนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศดูได้หมดเลยฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกาดูได้หมด ที่ไหนมีเน็ตดูได้เลย อย่าลืมนะครับ ดูบนมือถือชัดแจ๋วครับ